สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุภูสุคนมอวสิอูฟังไทยฟังลาวหรือต่างประเทศกันยินดีข้าสู่สองคำบาดอินดีคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเมื่อนีคำบาทผ้าพ่อแม่พี่น้องมาเบิร์นี่นู้นูใจแอนนี่ไหลมาเผื่อมีเดียวพี่น้องสองตัวได้นี่นคือกันเด้อยโดนพี่น้องเลยนี่ เมนี้จากการออกแบบแบบคู่แฝดด้วยนีน่นี่สองตัวนี่นะอะไรมาเผยมีสองตังวนี่กระปายหรอตัวผู้ก็ตัวแม่ได้หน่พี่น้องเลยนี่ใส่คู่กันเพราะสิ่งใดผสมพันธ์กันออกมานี่เป็นตาหากบอพี่น้องสแสดงความกิหินข้ามาอะไรเร้้ยอพี่น้องเรือ ต่หากก่อนีน่พแก้ให้แก้มัานเลยพี่น้องเลยนี่เังสิลองตัวไปตอนนี้วันอีหนอนี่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 น,นอนแบบสบายสบายเลยพี่น้องเลยนี่ ไหนมาโซโซต,ตออ่นดนอ,อนเลยโดยเนพาะไอ้โมนี้นี่เสียงผึ่งหยาหมาหาในยินบพุนออพี์เนาะโอ้โหโอ้โหชักผึ่งหยามีอย่งนี้ยังขนมบ่แม่นบน่ขนมบ่ว่าอาหารมันมีแบบ ผสมกันได้อย่างเลยนี่นี่นี่กักันโดยพี่น้องเลยนี่ซ้ำกับแฝดต,ตัวนี้นี่ใจแอนได้นี่พี่น้องเลยนูใจแอนนูใจแอนได้นีพี่น้องเคยเห็นบอ่น,นูใจแอน,น แต่ว่าขึ้นมาเนาะหนูใจเน,นี่ยวแบบเดียวกันโดดนี่บนนี้จ่าก,กันเลยเนาะแบบคูแฝดเลยเลยัวกต่างกันสีก็คือกันสีขาวกับสีอย่างสีสีตะม,มูนบอกะโมนี้จากกันโด แฟคกูแฟดเดยพี่น้องเอยนี่สิ่วัดูออกมาไปไปคนละแฟดนี่พอแยังไงเนาะ่มไปกินอาหารนีุ่เสียงเปญนยัมด้เย็นบ่พี่น้องหยันยังใงตะวันโมสวยสวว่ะ นอกับมากแล้วปกวัวแหงนี่มันจะได้กำนในตะวันนี่บุญป่ออีกคนหนี่งบุญปอเอาเองคนใหญ่เลยลองอันนี้ลองเอามากันนี่กินบ่พี่เอาหนี้บ่เลย มันอีบ้างกินบ่ลมึงซื้อบอกินได้เปล่าจะซื้ออมได้ไหมไม่หมดเบื่อเ้นี้กินแต่ใจกินแต่ใจอืมกินออกเลยนี่โอ้โหเนกินใจแลเปล่าตอนนี้ นี่เปจาหากบอพอี่น้อกนี่พูโอยู่คนเะียเจอพนมากอยอกอยก็ได้ยังคืนไม่ถูกใส่ใส่ยเนาะใส่ใส่ยสอา,สสานี่ ให้เขามาแล้วก็สวยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่ส่องข้างบาทอินดีในเรื่องพี่น้องด้อโจ๊กคีบไปเพียงสมนีและสีกับข้าวบาทสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภูสุข